นางเอกอ้อนนายอุ๋ยฝากเงินมาให้กำลังใจมาเลี้ยงหนึ่งร้อยคะแนนจากไอ้อุ๋ยนะ
อ๋อ ผู้บ่าวอ่า
ผู้บ่าวบ่าวอุดรชาแนลครับไอ้อุ๋ยไอ้อุ๋ยครับ
อุดรชาแนล ค่ะ
แม่ดวงดาวล่ะแม่ดวงดาวล่ะ
แม่ดวงดาวอยู่ข้างใน
แม่ดวงดาวครับแม่ดวงดาว
ประตูทางนี้เปิดไม่ได้ค่ะมาทางพี่มาทางพี่
เออไหนนะ นี่ไงมาแล้ว แล้วก็ค่าขนมจานอุเทนสามร้อยอาจารย์อุเทนไม่อยู่แต่แม่ดวงดาวก่อน
บอกมันมานำกัน
แม่ดวงดาวหนึ่งร้อยจากไอ้อุ๋ยบ่าวอุดร ชาแนลครับ
เพื่อนบ้านเพื่อน
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ฝากกดติดตามช่องไอ้เพิ่นน้ำในเด้อ
ที่แรกเพื่อน
ไอ้อุ๋ยบ่าวอุดรชาแนล
ฝากติดตามด้วยนะคะ
มาแรงมากเลย
นะครับ มาแรงมาก
มาแรงมากคนนี้มาแรงมาก
ครับผม
เพื่อนบอกว่าอันแม่เสือสีเขียวสัวจะไหนเพื่อนว่า
อ่าโอเค เอฟ ซี เราบอกว่ามาแรงมากนะครับป๋าเนาะนะครับ
ใช่
ติดตามเพิ่นหรือยัง
ผมมากดติดตามยังยังครับยังยังยัง
ไอ้ ไอ้อุ๋ยบ่าวอุดร ชาแนลนะครับเพิ่นอยู่เกาหลีครับ
โอเคโอเคโอเค
เอฟ ซี ใหม่เพชรลำเพื่อนเฮานะครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวกดติดตามเลยเนี่ย
จ้าขอบคุณครับผมเหลือค่าขนมจานอุเทนสามร้อยนะครับเนาะนะครับโอ้ยแม่ขั้วข่อยมื้อนี้ค่าขนาดเลย แม่น้องหมิวว่าท่านมาบ่ โอ้อาบ่ไปยังบ่ไปยังสนะ ตอนนี้โต๊ะจีนเราก็กำลังจะออกแล้วนะครับ น้องๆทางนี้ก็กำลังไลฟ์สดกันต่อมีใครบ้างในไลฟ์สดมีใครบ้างนี่ขายอะไรครับ
ขายมะขาม
ขายมะขามอะไรมะขามขี้แตกเหรอ อาจารย์เฉินกินแล้วบ่ โอ้อาจารย์เฉิน
มะขาม ห้ารส
น้องโลโก้
ครับผม
มะขามห้ารสผู้ใดเนี่ยแมงบงอยู่หัวเนี่ยผู้ใดเนี่ย แมงบงอยู่หัวเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่ดอน <laughs> แหบสีพาลูกๆไลฟ์สดขายอะไรของต่อโชคไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อน
ขายบักขามบูดค่ะ
ของใครของต่อโชคใช่ไหมเนี่ยโอ้น่าอร่อยมากเลยน้องอาย
พี่น้องพี่น้องคะบักขามบูดบักขามบูดถุงละห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ยบอก
บักขามบูดถุงละห้าสิบเดือนนุกกินนะคะนุกจะของเสียผู้เดียวนี่
แม่เจ้าของมันหนาลาแล้วพวกคำบูดเจ้าของหนาลาแล้ว
เขาขายหาสิบหาเขาก็ขายหาสิบเอานั่นล่มแล้ว
ไปตะขายได้ปะ เออ เอาแน่โอ้ยไล่สดป่ะนี่โอ้ขอโทษครับขอโทษครับโอ้ย
ห้าห่อจ้า
เย
ให้น้องข้างๆให้พระเอกโลโก้หนึ่งห่อฝากให้
้ เย้
อ่าฝากให้
อ่า
ป้าเพน
อ่า
สี่ห่อ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่มองครับ
พี่มองค่ะ เย้
ได้แล้ว
ให้น้องข้างๆ
ให้น้องข้างๆคือไม่ใช่ดอนสี
สามสี่อันนี้ป้าเพน
บาท
เย้ขอบคุณค่ะ
บ่มีบ่
ขอบคุณพี่มองนะครับ
บ่มีของหลอยเลยบ่ครับ
จริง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 
ติ๊ง
ของอะไร
จริงจริง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
ว่ามี
จริง
ติ๊งติ๊ง
ต้องเพียนนี่เนาะ
แม่ฉันต้องได้กิน
มะขาม
มาครับ
พ่อฉันต้องได้กิน
มาครับ
มะขาม
กินแล้ว
ขี้แตก
ขี้แตก
เออกิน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 
เราไปยังมาแต่ได้ขาย
อายได้หรือยังอายน่ะ
น้องอายยังไม่ได้เลย
น้องอายยังหน้าบูดอยู่เลยยังไม่ได้เลยนะไพ
พี่น้องคะ หนูได้แค่ห่อเดียวเองหนูจะเอา
ไพลินหน่อยไปใส่ละไพลินหน่อย
มาครับมาครับมาครับ
อย่าลืมเด้อขายบักขามอย่าลืม
เอาห้าห่อต่อไปห้าห่อต่อไป
อย่าลืมฝากปลาแดกกับปลาเหียงไว้ได้เด้อ
โอเค
เออโอเคเดี๋ยวไปหา หาใครต่อหาใครต่อ
ประเดี๋ยวเจ้า ดีครับมีประโยชน์เอามาค้างเอามาอันมาห้องหมองไรสุดได้ดีครับ
แมนของไผละหัน
ของเจ้า
ของคอยติเอาคือว่ามามาคนสิไปขาย
เออ เอามาห้องหมองไรสุดดีดี
เอาหาแดกด่าของไผนี่
ก็เดี๋ยวใคร
ของเงินน้องของ
น้องอายอืมก็วางสั่นได้แม่เว้ย
เออ
พี่น้องคะ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเวทีก่อนครับพี่น้องครับบัตรนี่
ทุ่งละเท่าไหร่
โอเคแล้วนะเหลือจานอุเทนสามร้อยค่าขนม
มา
ขอบคุณนะครับไอ้อุ๋ยบ่าวอุดร ชาแนลนะครับนอกเพิ่นสนับสนุนทีมงานสู้ขู่สู้คนเด้ นะครับเพิ่นให้เบิดสู้คนละนะครับตอนนี้จานร้อยก็มีปลาแห้งมีปลาแดกบองนี่ละอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวสิไปส่งให้เพิ่นจักหน่อยทางไก่ทางไก่ส่งในเบิดนะครับพี่น้องเพิ่นอันสั่งจองมาก็มีนะครับ ลืมปลาแห้งจาก พี่เล็กฟรีดอมเพิ่นเอาให้แม่ปีพ่อตุ้งนะครับเดี๋ยวสิแวะไปเฮือนให้เพิ่นซะก่อน นะครับทางนี้เพิ่นกับพ่ท่านแล้วง่ายดอก นะครับกำลังติดตั้งจอ แอล อี ดี ติดตั้งระบบเครื่องไฟ นะครับแล้วก็ทีมงานโต๊ะจีนตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับพี่น้อง นะครับเมื่อแลง แฟนคลับ เอฟ ซี เฮากับสีมานี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นมาฮอดแล้วรถทัวร์คันหนึ่ง นะครับ โต๊ะจีนก็กำลังจะขึ้น นะครับ บาดโถ เต็มที่แล้วลุงตู่มาแรงในสนุกฟ้อนหน้าห้านแหละลุงตู่ ร้องเพลงด้วยนะ
ฟ้อนไม่เป็นเลย
ไม่เราต้องร้องเพลงไงมันเป็นรำวง ฮะลุงตู่ก็แต่งตัวเหมือนขึ้นกับผมเลยชาติก่อนเราเพียงเฮ้อคู่เคียงไหนไป
เต้นได้ไหม
เอาแบบสามชาสมัยก่อนได้แล้วแต่นี่
เต้นได้ไหม ฟ้อนไม่เป็นไม่เต้นอย่างเดียว
ได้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 เอาทดสอบสิตึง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 ตะตึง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 ตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงโอเคได้ โต๊ะจีนก็กำลังขึ้น อ่ากำลังเรียบเรียงนะครับ ผู้หน้าเวทีมันว่าพี่น้องใส่สายลุงแล้วครับตอนนี้ มันงานมันงานวันเกิดหรืองานกฐินก็เดี๋ยวให้ถามนะครับเจ้าของวันเกิด <laughs> มันงานวันเกิด
เอาบุญเอาบุญ
เอาบุญป้าด มีสายลุงพร้อม
นี่ละ
เพราะว่ามันจะเป็นตรีมเป็นธีมเกี่ยวกับลำวงย้อนยุคนะครับพี่น้องก็เลยส่งตัวมีสายลุงน้ำเด้ นะครับ ถือว่างานใหญ่นะเมื่อแรงนะอ่างานวันเกิด โอเคคุยกับพี่อุ๋ยหรือยัง โอเคนะ ไอ้อุ๋ยครับคุยกับน้องรถเมล์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไหนจังว่ากันเมื่อแรงนะครับจองนาห้านให้อุ๋ยโต๊ะนี่ละ จองนาห้านให้เราเลยโต๊ะนี่ละนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศโต๊ะจีนนะครับเมื่อแรงนะครับ ศิลปิน แฟนคลับ เอฟ ซี ก็สามารถใกล้ชิดกันได้นะครับบางทีละเวทีทางขึ้นทางลงสามสี่ทางพุ่นนะ นะครับรวมไปถึงนักดนตรีอยู่ข้างหลังพุ่นนะครับเนาะ มีไลฟ์สดทางด้านกลุ่มปิดนะครับเมื่อแรงนะครับ บรรยากาศยามเมื่อแรงพี่น้องเอ๋ยนะครับตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่กำลังจัดเตรียมงานนะครับเนาะ นะครับทีมงานเท่ากับพยายามไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเป็นเวทีรำวงย้อนยุคนะครับเมื่อแรงเอาสีมวนสีเสื้อจังไดถาเบิ้งพี่น้องผู้ใดพระท่านเข้ากลุ่มกระทักมาหาแอดมินเท่าใดนะครับ ทักมาที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรนะครับเนาะ นี่แอดมินเฮากำลังไลฟ์สดกับพี่น้องอยู่ อันนี้น่าจะเป็นตำเมี่ยง
ตำเมี่ยงค่ะ
นะครับน่าจะเป็นตำเมี่ยงนะ เมื่อแรงในโคกใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่บ้านแล้วที่ตำเอง อันนี้น่าจะเป็นตำเมี่ยงนะครับ ผู้ใดอยากมวนผู้ใดอยากเบิ่งน้ำกันมาเลี้ยงผู้อยู่ไกลนะครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับแอดมินกำลังเฮ็ดงานอยู่ครับตอนนี้นะครับเนาะนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนทักมาที่แฟนเพจหมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรแล้วแอดมินเขาสิดึงเข้ากลุ่มเพื่อสิเบิ่งน้ำกันมาเลี้ยงนะครับเป็นงาน รำวงย้อนยุคเป็นงาน meeting นะครับ แฟนคลับ เพชรลำเพลินนะครับ วันเกิดผู้ใหญ่บ้านสายจวด นะครับแล้วก็เป็นงาน meeting ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮานะครับมาแรงสีมวนสีซื้อทำไดเขามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ๋ย นะครับ ฮะบรรยากาศตอนนี้นะครับสดๆหน้าเวทีนะครับ คากแท้ละมาแรงในคากแท้ละมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลี่ยนเชิญเลี่ยนเชิญเข้ามาอยู่ในกลุ่มน้ำกันพี่น้องนะครับ น้องๆทีมงานเราก็กำลัง ซ้อมดนตรีนะครับกำลังสิเซ็กเศร้า นะครับส่วนทีมฟืนทีมไฟก็กำลังสิ ต่อฟืนต่อไฟเรียบร้อยเบิดแล้วล่ะนะครับถ้าแสงมันโอเคแล้วก็สิปล่อย แสงฟืนแสงไฟมาเป็นไฟแสงสีนะครับ ส่วนทีมไล่สดเฮ้ามานี่นะครับปอเป้เพลินอีสานนะครับนี่มาแล้วครับเพลินอีสาน ทีมไล่สดนะครับ โต๊ะจีนในน่าจะเต็มแล้วนะครับโต๊ะจีนในเต็มแล้ว นะครับไม่มีว่างแล้วนะครับโต๊ะจีนแฟนคลับ เอฟ ซี เราจองหมดแล้วนะครับ เต็มหมดแล้วนะครับสำหรับโต๊ะจีนนะครับเนาะ เวทีใหญ่จะได้ไปน้องกวางอยู่เด้อเป็นสไตล์แบบรำวงย้อนยุคครับมัน บันไดขึ้นสามทางสี่ทางคนนะหนึ่งสองสาม สี่ห้า บันไดขึ้นห้าทางคนหกเจ็ดของนักดนตรีเจ็ดทางเลยครับโอ้ยแน่นอนแน่นอน อันนี้จอ แอล อี ดี กำลังจะขึ้นนะครับข้างหลังพุ่น อ่ะโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ละพี่น้องได้พ้อกันครับมื้อแลงครับ